ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้แอดต้อมมาแจกสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวคลุกอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเรียกว่าถูกนะครับและก็อร่อยและก็ประหยัดด้วยนะครับเรียกว่าทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับทุกอย่างทำหมดเลยนะครับยกเว้นถั่วลิสงนะครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับผมว่าทำอย่างไรนะครับทำขายได้ทำกินอร่อยนะครับขายดีด้วยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับและทำขายนะครับ นี่ครับเมนูนี้ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวคลุกลูกชิ้นหมูนะครับทำกินทำขายดีถูกประหยัดอิ่มอร่อยทั้งบ้านนะครับวัตถุดิบก็จะมีลูกชิ้นหมูนะครับเพื่อนๆจะใช้ลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นอะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับลูกชิ้นแล้วก็มีส่วนของผักชีนะครับ แล้วก็ถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกนะครับแล้วก็เส้นเล็กนะครับเพื่อนๆจะใช้เส้นหมี่เส้นบะหมี่หรือว่าเส้นใหญ่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับแล้วก็มีกระเทียมนะครับกระเทียมกลีบตั้งฉ่ายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีมะขามเปียกนะครับมะขามเปียกแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำอุ่นๆไว้นะครับแล้วเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยป่นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็มีส่วนของ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับนี่ครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็พอซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็น ผักชีนะครับและก็ ลูกชิ้นนะครับนะครับล้างทำความสะอาดนะครับทุกอย่างเลยนะครับกระเทียมก็บุบแล้วก็สับไว้ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็มีถั่วลิสงด้วยนะครับถั่วลิสง ผงปรุงรสพริกไทยป่นนะครับ นี่ครับ นะครับถั่วงอกก็แช่น้ำไว้นะครับเพื่อนๆแล้วส่วนของ ลูกชิ้นนะครับเอาไปลวกน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆเอาไปลวกน้ำร้อนๆนะครับอันนี้คือถ้วยของ มะขามเปียกนะครับนี่ครับ ขยำเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมะขามเปียกนะครับเอาซังมันทิ้งไปนะครับเอาเหลือไว้แต่น้ำมะขามเปียกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมามาทำการเจียวกระเทียมกันเลยนะครับ นี่ครับเจียวกระเทียมให้เหลือง หอมกรอบนะครับเพื่อนๆเอาน้ำมันมันด้วยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับการเจียวกระเทียมเราต้องการน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันของการเจียวกระเทียมนะครับ เราจะใช้สำหรับการคลุกเส้นก๋วยเตี๋ยวและการไปโรยก๋วยเตี๋ยวนะครับสำหรับกระเทียมและน้ำมันนะครับขั้นตอนต่อมาก็ทำน้ำคลุกเลยนะครับก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับเคี่ยวให้มีความเข้มข้นนะครับมีความเค็มมีความเปรี้ยวมีความหวานนะครับกลมกล่อมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ใส่ ซอสแดงไปด้วยนะครับหรือว่าซอสพริกศรีราชาไปด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับขั้นตอนต่อมาก็เป็นการลวกเส้นนะครับเพื่อนๆพอน้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นเล็กหรือเส้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาลงไปลวกนะครับเพื่อนๆนี่ครับลวกให้เส้นเขานิ่มนะครับแล้วก็เตรียมน้ำเย็นจัดๆไว้ด้วยนะครับพอลวกเส้นเสร็จก็เอาเส้นมาแช่ในน้ำเย็นสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับเอาเส้นมาแช่นะครับพอแช่สักครู่เสร็จก็เอาขึ้นนะครับเอาขึ้นแล้วก็ให้เขาแห้งพอแห้งปุ๊บก็เอาใส่จานไว้หรือชามก็ได้นะครับภาชนะแล้วก็เอาน้ำมันและก็กระเทียม ลงไปคลุกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคอยดูการคลุกนะครับนี่คือการแช่ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับให้เส้นเขาเด้งนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็เป็นการลวกถั่วงอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับลวกในน้ำร้อนให้ถั่วงอกเขานิ่มนะครับ พอนิ่มเสร็จก็เอาขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือการลวกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราจะคลุกนะครับคลุกกับน้ำคลุกนะครับผม นี่ครับเอากระเทียมและน้ำมันลงมาคลุกในเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ก็คือการเตรียมความพร้อมนะครับมะนาวก็ผ่าไว้นะครับถ้าไม่ใส่มะนาวก็เป็นพริกน้ำส้มก็ได้นะครับในหม้อก็จะเป็นน้ำคลุกนะครับที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตั้งฉ่ายนะครับพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคลุกนะครับเพื่อนๆว่าทำอย่างไรนะครับเพื่อนๆ คอยติดตามนะครับ อย่ากระพริบตาเลยนะครับ <laughs> ไปทำขายได้นะครับนี่ครับ สูตรสำหรับการคลุกนะครับเส้นเขาจะมีความเย็นใช่ไหมครับส่วนน้ำคลุกจะต้องมีความร้อนนะครับเพื่อนๆร้อนกับเย็นนะครับแล้วก็เอามาราดกันนะครับแล้วก็ คลุกขยำเบาๆนะครับให้เส้นเขาไม่ติดกันนะครับเพื่อนๆนี่คือการทำก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับเพื่อนๆ ความอร่อยมันอยู่ที่น้ำคลุกนะครับแล้วก็เส้นด้วยนะครับเส้นจะต้องเด้งเหนียวด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการใส่ในชามแล้วนะครับก็จะ ในชามก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับผม หรือตั้งฉ่ายแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สีสันน่าทานนะครับเพื่อนๆอร่อยนะครับอิ่มด้วยนะครับผมอิ่มท้องนะครับทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเรียกว่า ราคา100ต้นๆเองนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับทานได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับนี่ครับ เพื่อนๆจะใช้เนื้อสัตว์ชนิดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับใช้เส้นแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ครับคลุกแล้วก็ทานนะครับอร่อยนะครับเพื่อนๆ เติมพริกป่นเพิ่มเติมบีบมะนาวนะครับผมใส่ถั่วเยอะๆนะครับถั่วลิสงนะครับผม อร่อยครับนี่ครับใส่น้ำตาลหน่อยด้วยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับทำขายก็กำไรดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ไว้นะครับผมมีเรื่องราวอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายทอดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ